เสียงเคาะ เสียงเคาะดังขึ้น ตึก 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 กลางซอยเปลี่ยว ไม่มีบ้าน ไม่มีคน ไฟท้ายแดงสะท้อนพื้น แต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง เขาหันไปดู ไม่มีคน ไม่มีรถ แต่เสียงยังตามมา เหมือนเคาะจากกล่องหลังรถ เขาขับต่อ เสียงยังดัง ตึก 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 เหมือนมีใครเคาะตามหลังทุกครั้งที่รถสะเทือน เขาเริ่มกลัว ซอยนี้ไม่มีไฟ ไม่มีบ้าน ไม่มีสัญญาณ แต่เสียงยังอยู่ ไม่หายไป เขาจอดรถใต้เสาไฟดวงเดียวในซอย เปิดกล่องหลังรถ ไม่มีอะไรผิดปกติ มีแค่ถุงข้าวเหนียวหมูทอดที่ลูกค้าสั่ง เขาลองเขย่ากล่องเบาๆ เสียง ตึก ตึก ดังขึ้นอีก เขาเปิดถุงดู ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว เขาลองขับต่ออีกครั้ง เสียงกลับมา ตึก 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 เขาหยุดรถอีกครั้ง คราวนี้เปิดกล่องออกหมด แล้วก็เห็นมัน ขวดน้ำปลาที่ลูกค้าสั่ง วางพิงขอบกล่อง ทุกครั้งที่รถสะเทือน ขวดจะเคาะกับฝา ตึก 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 เขาหัวเราะออกมาเบาๆ เมื่อคืนคิดว่าเจอผี ที่แท้น้ำปลาเคาะกล่องเอง